อะไรนะตา
ไอ้ได้ยินเขาว่านี่เจ้าของนานี่เขาว่า คนขายน้ำอยู่สีขอบ่
อ่า
มาเอาบุหรี่เขาสูบ ไม่บอกเขาก็แล้วก็ยืนร้องไห้
อ่า
เมื่อวานนี่
เมื่อวาน
เมื่อวาน
อ๋อ ที่นี่เลยใช่ไหม
ที่นี่เลย
อืม
แล้วไอ้ตานั้นมาขอเอาไปสูบเฉยไม่เห็นเป็นไร
อ่า
ตาที่มาดำนาวันนั้นน่ะ
อ๋อ
ที่มาขอหวยกับพวกผมน่ะ
ครับ
สองคนน่ะ
อ๋อ แต่ตานั้นมาขอ มาขอสูบมาขอแต่มาสูบไม่เป็นไร
โอ้ ไม่เป็นไร
แต่อีกคนนี่ก็คือ
ไอ้คนนั้นมาเอาสูบเลยไม่ขอ
เอาสูบไม่ขอ
ทิ้งเลยบ่
สิงเลยร้องไห้เลย
สิ่ง ร้องไห้
อ๋อ
ตอนตอนเมื่อกี้เองประมาณกี่โมงสี่โมงพวกเขาเอาข้าวมาให้กิน
เมื่อกี้นะ
ว่าเขาฝันครับ
เมื่อกี้
ครับ
อ๋อ เขาฝันว่าไง
ก็ฝันว่าหิวข้าว
หิวข้าวเขาเอาข้าวมาให้แล้ว
ครับ เอามาให้แล้ว
อ๋อ มาเมื่อกี้บ่
มาเมื่อกี้เอง
อ๋อตอนนี้แหละเขาเขาเขาไปบอกผมอยู่
คนที่ไหน
มา
เออ เขาบอกว่า เขาก็เลยเตรียมของมาให้อยู่แต่เอาแต่ขนมมาให้
เหรอ
กับน้ำแดงมาให้ เขาก็ไปเข้าฝันนั่นแหละ
เหรอ
อ่า
ผมไม่รู้เนาะผมไม่รู้
อืม แล้วไอ้ที่เขามา มา มาเข้าฝันนี่เขาได้เลขไหมล่ะ
ไม่รู้
เอาไม่ได้ถามเขาเหรอ
ผมไม่ได้ถามผมเกี่ยวหญ้าอยู่ตรงนั้น
อ๋อ แล้วใครเนอกพอที่จะรู้ได้เนาะ
ไม่รู้
อืม แล้วเขาเขามากับใครล่ะเมื่อเช้า
จบ ไอ้พวก พวกไหน
ที่ว่าที่ว่าเขาเอาของมาไหว้
โอ้มาเย่ประมาณสี่โมงเมื่อกี้เองสี่โมงกว่าๆนี่
อ่า
เกือบทัน เกือบทัน
เกือบทัน
เกือบทัน
มาบ่ทัน
ครับ
เออเขาเขาบอกว่าเขาฝัน
เขาไม่ใช่ โอ้ไอคนที่เอาเข้ามาให้กินน่ะเขาฝัน
อ่า นั่นแหละ เขาบอกว่าเขาฝัน
ครับ
เขาเอาข้าวมาให้กินแต่เพิ่งไปใช่ไหม
ครับ ครับ
อ๋อ นี่ตามมาจากไหนเนี่ย
เอาหัวหารให้ปลา
อ๋อ เลี้ยงปลาด้วย แล้วงวดนี้ชอบเลขอย่าง
โอ้ยเลี้ยงปลา ไหนวันนี้ไหนผมชอบสองศูนย์
อ่า ชอบสองศูนย์
สองสองศูนย์
ครับ
งวดนี้มีแต่คนชอบสองศูนย์เนาะ
ครับ
ตรงกันเลยตรงกันเลย
หลายคนเนาะเอามาลุ้นกันแล้วกันเนาะที่นี่ว่ามันจะออกสองศูนย์ไหมนะนะครับ
ครับ แต่เมียเมียเขาเมียเขาคุยเมื่อกี้เจ็ด
อืม
สองหกเขาว่า
เจ็ดสองหก
ครับ
เจ็ดสองหก เป็นไปได้
ครับ
น่าเป็นไปได้
ก็เข้ามันกันเองเนาะ
อ่าเจ็ดสองหกก็เป็นไปได้
ครับ
เจ็ดสองหกก็น่าจะเป็นไปได้ อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่างวดนี้จะมีเลขอะไรที่นี่นะครับ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราเตรียม อ่า ดอกไม้แล้วก็ขนมนะ ดอกไม้ขนมมานะครับ เพื่อที่จะมาที่นี่นะครับ
ขวด
เนี่ยพวกขวดพวกอะไรมัน
ไม่รู้อีกาโว้อีกามาเต็มเมื่อกี้นี่
มัน มันเต็มไปหมดเลย
อ๋อ
อ๋อกามมาเต็มเลย
อีกามาจิกขวด
ขวดจิก
จิก
ขวดจิก
จะมากินของ
ขวดจิกข้าว
ของข้าวเขา
ของไง
ข้าวของที่ไหว้
ไหวตรงนี้
แล้วกาไม่เอาเสื้อไปใส่เนาะกาเนี่ย
นี่เขา อุ้ยกาเต็มวันนี้ร้องอาอาเต็มเลย
อีกามาล้อมนี่เต็มเลยบ่
ที่นี่นะ
ครับ
โอ้
โอ้
นี่บินแถวนี้เต็มเลย
นี่เดี๋ยวมัน
สงสัยจะเป็นโชคแล้วนี่
เกาะกิ่งไม้จนกิ่งไม้จนจะหักหมดแล้วเนี่ย
มันมาหากิน กามันมาหากินแถวนี้เนาะ
เออมาหากินของไง
โอ้นี่ขี้กา กามันมาขี้ใส่ตัวนี่ใหม่ๆเลย
นี่สงสัยกลวยนี่สงสัยเขามาขอ
ขอขมาแม่นแหละ
ขมามั้งเนี่ย ครับที่ทำผิดเนี่ย
ที่ทำผิด
ที่ทำผิดนะเนาะเอาบุหรี่ก็สูบ
ที่เอาบุหรี่เขาสูบแล้วสิงเงินบ่
อ๋อ มาขอขมาอ่ะ
เขา ร้องไห้ยืนร้องไห้สั่นนะเลขเบอร์สิบห้าตรงนี้ก็ว่าเจ้าของนาที่เขาพูด
บ่
เลขเบอร์สิบห้า
ครับ
ไปร้องไห้ตรงเลขเบอร์สิบห้า
ครับ
ร้องไห้ที่เสื้อเลขเบอร์สิบห้า
เจ้าของเจ้าของนานี่กลัว
เจ้าของนากลัว
เจ้าของนากลัว
อ๋อ แต่แกก็ได้เล่าแต่ให้ฟังแค่นั้นใช่ไหม
ครับ
เขามายังไงเขาเดินมาบอกหรือว่าเขา
ไม่ใช่ครับ
เขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
ขี่มอเตอร์ไซค์หรืออะไรไม่รู้
อ๋อ
อืม อ่ะ เดี๋ยวมา นี่กันอภิอุตเตรียมเรา
เตรียมของไหว้น้ำ
ได้ยินเจ้าของนาเขาบอกไปจังสันเนาะ
บ่
ครับ
ครับ
อ๋อแต่ของหน้าเพิ่นอยู่เฮือนติเพิ่นนี่
อยู่เฮือนปูนบ้านโนนกลางพุ่น
เออนนกลาง อืม
ก็ทาอาจารย์คือกัน
ถ้าบ่
ทามื้อนี้ทาจนว่า
ถ้าอาจารย์ประวัติ
ครับ
เออ
เอออาจารย์สมุทรอืม
ทาอา
เออ
อาจารย์อุเออ
ถ่ายจานเลยบ่
หาทักสามหาสามพระเจ้าเนี่ยบ่
ทาอาจารย์ ทาสามสี่อาจารย์หมดแล้วบ่เห็นว่า
สี่อาจารย์
เสียดายเนาะ
เสียดายวันนี้ปึ๊ด
ทีหลังเอาเบอร์โทรไว้ก็โทรหาก็มีคนมาเห็นจังสันจังซี่แถวนี้เนาะ
ครับ
เออ
หลักกิโล
ที่มาที่ไป
ที่ให้โชคให้ลาภแห่งนี้นะครับ
อืม
บอกอยู่เขาไปบอกอยู่
เขาไปเข้าฝัน
เพราะว่า
อาจารย์ประวัติ
มีคนมาทำนู่นทำนี่
อืม
มาลบหลู่เขา
ให้มาดูด้วยเขาบอก
ให้มาดูเขาก็บอกให้มาก็มาแต่ว่าเขาไม่ได้ไปบอกอย่างนั้นมากมายหรอกเขาจะให้บอกว่าเขาหิวอยู่ บอกว่าหิว อยากกิน อยาก อยากได้ไก่
อืม
อยากได้ไก่ไก่มาเลี้ยง
ไก่ที่
ไก่ไก่ชนนะ
ไก่ชนที่ว่าไอ้เป็นไอ้รูปไก่นะเอามาวางแกอยากได้ไก่
อ่า อยากได้ไก่
เดี๋ยวถูกก่อน
อ่า เดี๋ยวรอถูกเด้อถูกบอกชาวบ้าน
สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่
สวัสดีครับอันนี้ผู้ใหญ่ปะ
ครับ
โอ้มาเด้อผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่มา มาไหว้ให้หน่อยผู้ใหญ่
มาท่านผู้ใหญ่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังวันนี้
นะผู้ใหญ่จะมาสรุปว่าได้อะไร
เดี๋ยวมาสรุปด้วยกัน เดี๋ยวมาสรุปตัวเลขด้วยกัน
ผู้ใหญ่
เชิญครับสวัสดีครับ
วันนี้ สวัสดีครับผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่สรุปได้อะไรแล้วอ่ะครับผู้ใหญ่
นะ กูไงตบายเนี่ยออนมันเลยจะเอเยียนโซบเงียบไงตบาย
เมื่อวานเขายาไปสูบแล้วก็ร้องยืนร้องไห้เลย ที่ถามลุงหนึ่ง
ไปนี่ถอยจอยถอยเกียรโซจะไง
อ๋อการประตู
วันนี้เป็นวันพระเราจะมาขอตัวเลขกัน แกเข้าไปฝันอาจารย์ประวัติค่อยเข้ามาอาจารย์ประวัติก็เลยมาวันนี้ขนาดแกอยู่นู้นอยู่ในเมืองนั่นน่ะ
ทำไมไกลๆแท้เราอยู่ตรงนี้เองนี่ก็
ไปเข้าฝันหอนในเมือง
เข้าฝันหอนในเมืองนู่น
เนาะ
ตามไปเลย
ตามไปเลย
เออ
นี่ครับ
มื้อนี้เพิ่นอยากมาให้โชคให้ลาภละมื้อนี้ ให้ตัวเด็ดๆเลยแหละ เดี๋ยวเรามาเอาสวกกราบโค้งสุดท้ายนำกันเนาะ
ครับ
พี่อุดเอาปากกามาไว้ให้ด้วย
อืม
นี่ครับ นี่นี่ครับปากกา ปากกาพร้อมสมุดพร้อม แกกุมหนวดออกครับ
โกนหนวดออก
ไว้อ่อนนวดไว้เหมือนวันนั้นเนาะ
เออ เข้มเนาะอืม
เออ โกนหนวดเราวันนี้มาโกนหนวดเพื่อจะมาขอ
โหดโหดเนาะ วันนั้นโหดโหดดูโหดโหด
นี่ครับงวด งวดที่ผ่านมาออกห้าศูนย์ครับตัวนี้ครับ อืม
เดี๋ยวก่อน
นะครับ ก็วันนี้ ที่ได้มาที่ได้เดินทางมาที่นี่เนาะนะว่าเขาไปเข้าฝันเขาไปบอกว่าเขาอยากเลี้ยงไก่เขาอยากมีไก่เลี้ยง ก็เลยว่า เออ ถ้าอยากได้ไก่ก็ให้เลขสองเจ็ดเก้าสองเจ็ดหกครับเจ็ดหกมันน่าจะออกได้นะ แต่ถ้ามันออกสองศูนย์นี่ถือว่าสองศูนย์กับเจ็ดเก้านี่ถือว่าแรงนะ
อืมเข้าที่แรง
เลย
ถือว่าแรงนะถ้าถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่มีจริง หรือว่าเขาอยากได้จริงๆก็ให้มาบอกตามนี้
ให้บอกตรงๆอย่างนี้แหละเนาะ
ให้ออกตรงๆสองศูนย์เจ็ดเก้านะก็สองสองเจ็ดหกสองเจ็ดหกกับเจ็ดหกอยากจะออกเนาะก็ให้มันออกเลขนี้ จะได้มันหมานๆจะได้ปังๆ วันนี้ก็เอาน้ำน้ำแดง เอาน้ำแล้วเอาขนมมาให้ เพราะว่ามันเป็นวันพระ เป็นวันพระที่เขาไปไปบอกเราแล้วเขาไปบอกให้เรามา เมื่อวานได้ข่าวว่ามีมีคนมามาเอาไปสูบแล้วก็โดนเป็นคือเข้าร้องห่มร้องไห้ ร้องไห้ที่นี่
ใครเจ้า
แต่วันนี้ก็แปลกนะ
เจ้าของที่ปะเจ้าเจ้าของนา
นี่คนนี้ฮะ นี่มอตู้มอไตเดียสิโข
อ่า
อ๋อ
วันนี้วันนี้ก็แปลก
อย่าปะคานให้ไอ้โซเยียกี่ท่านนี่
ปกติปกติวันที่ผมมาจะไม่มีอีการ้อง
อีเพียอะไรจี
จะไม่มีอีกามาที่นี่เยอะ แต่ลุงบอกว่าอีกามาที่นี่เยอะ แล้วกาก็มาขี้ไว้ตรงนี้ด้วย มาขี้ตรงเลขเจ็ดด้วย
อืม
ตัดที่เจ็ดเก้าหรือเปล่า
ใช่เลย
แต่ใจใจใจอยากให้อยากให้มาสองศูนย์กับเจ็ดเก้าแต่ที่เขาตัดมาเงี้ย มันเหลือแต่สองศูนย์เจ็ดมันมีสองเจ็ดหก
สาธุสาธุมาตรงๆอันนี้แหละ
เนาะ
อืม จะได้
ผู้ใหญ่บอกว่าให้มาตรงๆตัวนี้
จะได้เลี้ยง
เลยเลี้ยงเนาะ
ตัวไหนครับตัวชอบตัวไหนเนาะ
ได้
ชาวบ้านชาวบ้านก็
ผู้ใหญ่
เดี๋ยวให้เราพักก่อนเดี๋ยว
ชาวบ้านก็ชอบชอบตัวนี้อยู่ชอบไหมผู้ใหญ่
ชอบชอบอันนี้แหละ
อืมอ่ะอันนี้ก็
ส่วนตัวผู้ใหญ่ชอบมันตัวไหน
ให้ผู้ใหญ่ให้ปูส่วนตาชอบเลขอะไรก็อธิษฐานเอาเด้อ
อธิษฐานเอาเด้อ
ครับ
เดี๋ยวจะให้เขียนให้สักหน่อย
โอ้ผมไม่รู้นะสุดแล้วแต่อาจารย์เขียนให้
ฮะ อาจารย์เขียนไรก็อาจารย์เขียนให้หมดแล้ว นี่บอกเลยเมื่อกี้
เอาวางไหนฮะ
อืม
วางวางนี้ก็ได้
วางนี้นะ
อืมแล้วก็เอาไปคล้อง
วางนี้นะวางนี้
โค้งไก่บ่เอาครับ ตอนนี้ขอเลขอยู่
เอาต้มไก่เขา
ขอเลขก่อนโค้งไก่บ่ทันซื้อดอก
สาธุสาธุ
สาธุสาธุเอาตรงๆเด้ออันนั้นเด้อนะ
วันนั้นเรามา
ตรงกันนี่
สองเจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์สองเจ็ดสองศูนย์เจ็ดแปดตอนเนี้ยที่ที่
อ่าเดี๋ยวเราจะมาสรุปตัวเลขกันเนาะที่นี่เนาะอ่ะสรุปตัวเลขที่
แต่ถ้ามันเด็ดมันมันจะเด็ดสองศูนย์น่ะพี่ใหญ่อยากให้ออกสองศูนย์มาก
จะออกงวดนี้
ไม่
อืม
อยากให้เจ็ดเก้า
นะ สองศูนย์เจ็ดเก้า
เอาศูนย์เจ็ดเก้า
ฮะ
ศูนย์เจ็ดเก้าเนาะ
อืม
มีโตบ่
จริงเหรอฮะ
ฮะ
แต่ไม่รู้มันจะมาหรือเปล่าเนาะงวดเนี้ย
ใช่
สองเจ็ดหกสองศูนย์เจ็ดมันเป็นเลขเหเลขบังเอิญ
ยาก
สองศูนย์เจ็ดสวยด้วยเนาะ
อ่า เลขบังเอิญ
บังเอิญที่อีกามัน
เจ็ด
อีกาเออ
เมื่อเมื่อที่ไอ้
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อ่าคุณตาชอบตัวนี้
น้องจับตัวนะสองเจ็ด
โต๊ะ
ชอบสองเจ็ด
ยาย
ชอบสองเจ็ดกับหกเจ็ดหก
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้สามตัว
อ๋อ ชอบชอบชอบหกสองเจ็ด
เจ็ด
เออกลับบ่
เจ็ดสองหก
เออ
ชอบเจ็ดสองหกอ๋อ ก็เหมือนกันและตุ๊ดอ่ะ
ตัว
กลับเอาให้มัน
อ่ะลอง
เจ็ดสองหก
ตรง
นะครับ
อืม
ประมาณเนี้ยที่ชอบตอนเนี้ย
อืม
ที่ชอบที่นี่หลักกิโลนี้ วันที่อะไรนะพี่อุ๊ดวันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งกันยาหกสี่
หกสี่อันเนี้ย อยากให้ออก อ่ะอยากให้ออกตัวนี้ที่นี่
ขอหน่อย
อ่ะพี่ใหญ่ขอหน่อยพี่ใหญ่จะขอเอา
ให้ผู้ใหญ่ถ่ายไว้หน่อย
จะเอาจริง
เอาไปให้ลูกบ้าน
ไหนเลขเลขสรุปอาจารย์อุเลขสรุปอาจารย์อุตัวเดียวกันไหม
เออเลยจานลืมจานโอ๊ะ
อาอาจารย์อุเอาเลขสรุปให้ดูหน่อย
อาจารย์ว่าอุเลขสรุปอาจารย์อุ
ๆวงกลมวงกลมหน่อย
อืม
ด่าละเมื่อกันเนาะ
วงกลมเน้นๆหน่อย
อืมเน้นเน้น
นี่
เน้นเน้น
ติ้งเลยดู
ครับเลขสรุปอาจารย์อุครับ
นี่นี่เลขสรุปอาจารย์อุเออ
นี่ครับ
นะนะครับ
เออ
นี่สองแปดหก
เออ
สองเจ็ดอันนี้เราเลขพี่อุ๊ดพี่อุ๊ดอาจารย์อุ๊ดนะครับ
ครับ เลขสามตัวก็นี่ครับนี่
อ่า เลขสามตัวนี่
ที่สอบเลยที่ตัวใดสองแปดหกนี่บ่
สองแปดหกครับ
สองแปดหก
กับหนึ่งเจ็ด
อ๋อ
แต่ที่นี่ก็มีนะ
เก้าครับ
อ่า
ครับมี
สองสองแปดหกที่นี่ก็มีที่หลักกิโลที่นี่ก็มี
ครับ อืม
อ่าหนึ่ง
นี่คือเลขสรุปหลักกิโลบ่
อ่า นี่เลขสรุปนี่เลขเลขอันนี้
แต่อันนี้เลขนี้
อันนี้อันนี้คือเลขที่ให้วันนี้
สองหก
อันนี้อันนี้เลขนี้
อ่าให้วันนี้
ให้วันนี้แต่มีเลขเยอะอยู่ที่นี่แต่ว่าเราชอบตัวนี้อยากให้ออกตัวนี้
อ่า
แต่ถ้ามันออกตัวเนี้ย
ไปตรง
ขอละกันนะครับ
หลวงพี่หลวง
ขอละกัน
เมื่อที่แล้วห้าศูนย์
อืม
น้ำแดงคนละขวด
แต่แต่แต่ตรงนี้ก็มี
เออน้ำแดงคนละขวด
อืม
แต่ถ้าใครมีเยอะกว่านั้นก็ได้แล้ว
คือเลขอันเนี้ย
ก็ได้อืม
แต่แต่ถ้าใครศรัทธา
ครับ
ขอไก่ด้วยเพราะว่า
อืมไก่
อืม
เราว่าเราถ้าออกตัวเนี้ยเราจะเราจะ
ซื้อไก่ไปถวาย
ให้ไก่ถวายนะครับ
อืม
อ่า
เนาะนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ให้ออกตัวนี้จะได้ไก่เนาะ
อ่า ถ้าออกตัวนี้จะจะจะถวายไก่
อืม
ถวายไก่
แต่ถ้าออกตัวอื่นหรือใครถูกก็มาถวายกันตามตามความเชื่อตามความศรัทธา
แล้วแต่แล้วแต่
ครับแล้ว
แล้วแต่
ศรัทธา
แต่อืม
เนาะเพราะว่าที่นี่ก็ถือว่า เนี่ยก็มีคนมาลองของไปแล้วคนหนึ่ง
มาลองของแล้ว
ลองของไปแล้ว
ก็ถูกเล่นงานไปเสร็จแล้ว
นะ
อืม
เออ
ลองของไปแล้วคนหนึ่งนะครับก็ไม่อยากให้มาลองนะ
อืม ครับอืม
อืม
ไม่อยากให้มาลองเพราะว่าของพวกนี้มันมันมองไม่เห็น
อืม
มันมองไม่เห็นมันลบหลู่ไม่ได้
อืม
ครับ
บางคนบอกว่า เอ๊ะมาไหว้มาไหว้หลักกิโลมาอะไรงมงายความอ่าความเชื่อของพวกเรา
มันมันอะไร
อืม
ความเชื่อของส่วนแต่ละบุคคลนะเราก็สามารถที่ไม่ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเฮ้ยมันมันมันจะถูกหรือมันจะอะไรนะ แต่ว่าตรงเนี้ยมันมันพูดไปแล้วมันสิบเอ็ดสิบเอ็ดงวด
สิบเอ็ดงวด ต่อไปงวดที่สิบเอ็ดครับ
มันพูดไปแล้วอะมันสิบเอ็ดงวด
ต่อไปงวดที่สิบสองบ่
เนี่ยสิบเอ็ดงวด
สิบต่อไปงวดที่สิบเอ็ดครับ
ต่อไปงวดที่สิบเอ็ด
เนี่ยพี่พี่สมุด มันทั้งหมดมันสิบเอ็ดงวดเนี่ยนะ
ใช่
อ๋ออ๋อ
ครับ
นี่นี่มีมีสถิติให้เห็น
นะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันมีสิบเอ็ดงวดมันเข้ามาแล้วสิบเอ็ดงวด
ครับ
แต่ผมตัดไว้ให้หมดแล้วสองตัว ผมตัดไว้ให้หมดแล้ว คือสองตัวผมตัดไว้ตามนี้
อืม อืม
ผมตัดไว้ให้หมดแล้วตามนี้ แต่ว่าจะถูกหรือไม่ถูก
อืม
ถ้าเลือกซื้อทั้งหมดได้ก็เลือก
อืม
อืม
ถ้าเลือกไม่ได้ก็เลือกตามที่ผมเขียนไว้ให้ แต่ถ้าไอ้ที่ผมเขียนไว้ให้มันถูก
อ่า
ก็มาร่วมบุญกัน ถ้าใครเน้นเนาะถ้าใครเน้นตามนี้ก็มาร่วมบุญกัน
ใช่
แต่ถ้าใครคิดว่าเอาตามเนี้ยที่จดไว้ให้ละ
ครับ อืม อืม
ทั้งหมดคัดมาให้หมดละเน้นมาให้หมดละว่ามันมีตัวไหนบ้างที่หลักกิโลนะครับ
อืม อืม
ก็ลองดูลองลองดูลองเสี่ยงกันดูนะครับที่นี่นะครับ
อืม ครับ
วันนี้มาเจอแบบอีกาขี้แล้วขี้ตัดตัดเลขเก้า
ตัดเลขเออ
อืม
ตอนแรกสองศูนย์เจ็ดเก้าสองศูนย์เจ็ดเก้าทีนี้กาก็มาขี้เนี่ยเพิ่งขี้ใหม่
อืม
ๆเลย
ที่ตัดออกไปเลยก็
ที่ใหม่ๆนั่นเนี่ยเออ
อ่า
เหลืออยู่สอง
สองศูนย์เจ็ด
ก็
ศูนย์เจ็ด
ก็เลยก็เลย
น่าเหลือเชื่อเนาะเออ
ก็เลยเลือกเลือกเอาสามตัว
สองศูนย์เจ็ดเลย
ไม่ได้ตัดออกนะ แต่เลือกเอาสามตัวเนี้ยมาเล่น
อืม
สองศูนย์เจ็ด
อืม
อืม
กับอ่าสองเจ็ดหกมาทางนี้สองเจ็ดหกมาทางนี้
อ๋อ สองเจ็ดหก
นะครับ
อ๋อ
แต่อาจจะมีหนึ่งมีอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าคน
ครับ
คนอื่นชอบหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งสี่แล้วแต่แต่เลขที่เราให้มาก็มีประมาณเนี้ย
อืม อืม
อันนี้ให้มาหมดแล้ว
ครับ
อ่ะโอเคนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไป
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านนะครับที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่
ลิงเออ โอ้ตัวคุยไตเกียสีโค
ที่ผม
ครับ
เจ้า
จะได้จะได้ตัว
นะครับได้เดินทางมาที่ผมได้พาทุกคนมาแล้วก็
นี่ เข้าใจ
มา
สวยอ่ะ
เออ
ขอมากราบมาไหว้นะอาจ
แม่ทำตวงประหาร
อืม
จะเป็นสิ่งที่หลายคนไม่เชื่อ
ตัวนึง ไม่จีนึกไอ้จีตัว
อ่ะมา
แต่
อืม
ส่งไปไหนนั่นเลย
ผมมาที่นี่
เออนี่จะเฉาะไอ้โซบเลย
อ๋อ
มันผ่านมาแล้ว 11 งวด
ไงกันไปไหนเลย
ที่นี่มันผ่านมาแล้ว
อืม
11 งวด ก็อยากให้งวดที่ 11 เนาะเออ
สิบเอ็ดงวดนี้งวดที่สิบเอ็ด
งวดนี้เป็นงวดที่ 11 ก็อยากให้งวดเนี้ยเป็นงวดที่
สิบ
ถูกอีกและออกอีก
อืม
ให้มันมาอีกอีกครั้ง
ขอให้ปัง
ให้ชาวบ้านให้ชาวบ้านที่นี่อะได้มีเงินมีอะไรใช้กันนะครับ กับเลขสองเจ็ดเจ็ดเก้า
ๆอืม อืม
หรือว่าอะไรวะ
โอเค
สองศูนย์
สองศูนย์อ่าดูอันนี้ดีกว่า <laughs> เลขเยอะนะครับ วันๆคุยแต่เรื่องเลขจนจะหลงหมดแล้วอ่าโอเคนะครับ
คนมาถวายเยอะเมื่อวานเก็บขยะไปเลย
โอเคอ่ะครับขอบคุณ
ผู้ใหญ่
นะครับ
ครับ
อยู่ใกล้ๆก็ดูแลเอาเด้อ
คนคนคนก็เริ่มมามาไหว้มาอะไรเยอะก็เนี่ยก็ผู้ใหญ่เข้ามาเก็บประจำ
เจ็บ
อืม
เจ็บเศษเจ็บอะไรให้
เราเรา
เก็บขวดเมื่อวานไปหมดแล้ว
เราก็เป็นห่วงเรื่องขยะนี่แหละ
อันนี้มาขยะ
อืม
ที่เรามาเราก็อยากเก็บอยากอะไรไปนะครับ
อืม
ก็อ่าพยายามนะพยายามพยายามให้มันสะอาด
ครับ ผู้ใหญ่ก็ทำความดี
อ่า พยายามให้มันสะอาดเพราะว่า
ทำความดีเพื่อนายหลวงของเรา
ใช่
โดยการเก็บขยะ
ใช่
ก็ก็คืออยากอยากให้คนมาที่นี่ก็ช่วยกันทำความสะอาดคนละนิดคนละหน่อยนะครับ
อืม อืม
ก็มันจะได้สะอาดด้วย
ครับ
ตามมา
เก็บเผาบ้างอะไร
อือฮึ
สองศูนย์นี่
บ้างนะครับอ่ะ
อืม
สองศูนย์เจ็ดต้องไป
โอเคนะครับ ก็แค่นี้ก่อนบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายขอให้ถูกๆกันทุกคน
ไปเอาแล้วเด้อ ต้องไปคัดเลขใหม่แล้วสองศูนย์เจ็ด น่าเหลือเชื่อเนาะ
ธูปเสียง
ว่าอะไรนะ เมื่อวาน
จุดธูปเสียง
เมื่อวานเข้ามา
เมื่อวานบอก
พาพาใครมา
ค่ะเอ่อคนบ้านโพเนาะเขามาเมียฝรั่ง
พาเมียฝรั่ง พาเมียฝรั่งมาขอที่นี่
ใช่
มาจุดธูป
มาจุดธูปขอ เขามาถึงเขามีเซนส์เหมือนกัน
มาถึง อ่า
ใช่ เขามาถึง เขามาถวายน้ำถวายน้ำแดง
อ๋อ มาถวายน้ำแดง
น้ำนี่อยู่เฉยๆ
ครับ
คว่ำเลยสงสัยหิวน้ำมั้งเขาว่างั้น
อืม ก็เขาเขาไปบอกนี่แหละ ไปบอกผมว่าเขาน่ะ
เออ
อ่า หิวก็หิวข้าวหิวอะไรนั่นแหละก็
อ่า
ก็ยังดีเนาะเมื่อเช้ามีคนมามามาเอาข้าวมาให้ ก็คือเอามาให้วันพระก็ได้ ถ้าถ้าไม่จำเป็นไม่ได้มาทุกวันน่ะ
อืม
มาวันพระวันหนึ่งก็เอาแค่ข้าวที่เรากินน่ะ เราก็กินข้าวของเราเราก็เอามาให้นะแล้วก็มามาบอกกล่าวเขาเผื่อว่าเขาจะให้โชคให้ลาภ
จุดจุดธูปเสียงทายเมื่อวานได้ห้าห้าหนึ่ง
ห้าห้าหนึ่ง
ทีนี้เขา
อ๋อจุดจุดเมื่อ
ทีนี้เขาจะถ่ายเนาะ
อ่า
เขาไม่ให้ถ่ายเขาหันหนีเลย
มัน หันเลยมันหมุนเลยอ๋อหมุนเลย
หมุน
เพราะว่าเวลาเวลาจะถ่ายห้าห้าหนึ่งเนี่ยเขาหมุน
เออ เออเขาเห็นหมดแล้ว แต่เขาจะถ่ายเนาะ
อืม แสดงว่าต้องมีอะไร
เขาหันเลย หันหนีหันหนีเลย
นะ น่ะห้าห้าหนึ่งนะ
ค่ะ
ผมแขวนไว้ให้ตั้งแต่วันนั้นแล้ว <laughs> เผื่อมาด้วยโนเนอะมาห้าหนึ่งไม่รู้อะแต่วันนั้นผมอยู่ๆผมอยากได้ห้าหนึ่งมาให้
ก็เลยว่าโอ้ย จะออกมาดูเขาสรุปเลขก่อนนะ
เออ
จะเหมือนเราได้เมื่อวานไหม
ก็ ก็เนี่ยก็ก็วันนั้นคิดไงไม่รู้อยากได้ห้าหนึ่งอ่ะ มีตัวไหนก็จับทิ้ง จับทิ้ง อยากได้ห้าหนึ่งเอามาให้ ก็ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่าแต่ว่าถ้ามาก็ดีไป